เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews กดหมายเลข 52 สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทางใครทางมันวันนี้นะคะ อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันตวงสวิกามายาชาแนลค่ะ
และเล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นเสื้อผ้าก็รู้แล้วคุณผู้ชมว่าคอนเซปต์รายการของเราเนี่ยทางใครทางมันอย่างแน่นอน
<laughs> คือ
มุมแดงมุมน้ำเงินคุณผู้ชมเลือกเอาเลยว่าคุณผู้ชมจะอยู่ด้านไหน
ชัดเจนมากนะคะจะเอาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ่ะค่ะ
คือการรับน้องค่ะคุณผู้ชมค่ะรับพิธีกรผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของทางรายการทางใครทางมันของเราเนี่ยนะมานั่งประจำการแบบเต็มตัวคุณคิดว่าคุณจะสู้เล็กซี่ได้หรอคะ
<laughs> นี่ ค่ะ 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 สู้ค่ะ
แน่
นี่
แน่
กล้ามาก
อ่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินค่ะว่าจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้คุณผู้ชมอยู่ทีมไหนทีมเล็กซี่หรือว่าทีมตวง
ค่ะ กลัวแล้ว นี่ นี่กลัวแล้วเนี่ย
มีสองทีมนะคะ
ค่ะอาจจะยังไงเราก็รักกันอยู่นะนิดนึงอ๋อเหรอ
อ่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ฉันคิดคนเดียวใช่ไหม
คุณคิดคนเดียวคุณมโนไปเองนะว่าเขารักกัน
ใจร้ายใจร้ายมาก
แต่ก็ต้องบอกแบบนี้สิ่งที่เราจะบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเราไม่ได้รักกันแต่เราเนี่ยรักคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รอดจากโควิด -19 ทำอย่างไรวันนี้มีคำตอบค่ะเพราะว่าสิ่งดีๆเรามีมานำเสนอค่ะนั่นคือสมุนไพรกระชายขาวของเรามาในรูปแบบของแคปซูลค่ะคุณผู้ชม1กระปุกเรามีด้วยกัน60แคปซูลนะรับประทานง่ายมากๆค่ะไม่ต้องไปบดไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปคั้นไม่ต้องไปเค้นกระชายขาวให้วุ่นวายค่ะรับประทานแบบแคปซูลเนี่ยง่ายมากๆ 1กระปุก60แคปซูลวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีก1กระปุกจากปกติ720
อืม อือหือ
บาทลดพิเศษเบาๆเหลือเพียง499 บาทเท่านั้นนี่คือโปรโมชั่นแรกอีก1โปรโมชั่นอันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณผู้ชมค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกและแถมเพิ่มไปอีก10แคปซูลจากปกติราคา 1,540 บาท ลดพิเศษหั่นราคาเบาๆเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น 2 เบอร์ที่คุณอยู่หน้าจอค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสอบถามวิธีการรับประทานหรือโทรสอบถามใดๆก็ได้นะคุณผู้ชม หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้ที่ 2 เบอร์นี้ค่ะ 0946142292 และ 0948971111 บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็เป็น
คุณมีติดบ้านยังคะ
ค่ะมีแล้วค่ะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แน่นอน
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณเนี่ยรักตัวเองหรือว่าคุณรักคนที่คุณรัก
นะคะ อืม
คุณควรที่ซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ
ค่ะ นะเนี่ยนั่นก็เป็นความห่วงใยจากเรานะคะกับสมุนไพรกระชายขาวค่ะและแน่นอนนะคะกับสถานการณ์โควิดค่ะที่เราติดตามกันทุกวันนะคะแล้วก็รายงานกันทุกวันวันนี้นะคะอีกแล้วค่ะตายสะสมพุ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
8,000 ศพค่ะซึ่งโควิดวันนี้นะคะก็มีการติดเชื้อเพิ่มใช่ค่ะ
โอ้ สะสมนะ ค่ะดิฉันตกใจตื่นเช้าขึ้นมาตัวเลขของผู้เสียชีวิตวันนี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
New Year อีกแล้ว
ทุกวันเลยค่ะทุกวันจริงๆนะคะถ้ายิ่งถ้าเปรียบเทียบมาตั้งแต่ช่วงแรกเนอะหลักพันตอนนี้หลักหมื่นแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ติดเชื้อเพิ่มค่ะ 20,515 รายนะคะและเสียชีวิตอีก312รายค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าค่ะ 7:30 น.ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะเผยตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยค่ะ ว่าสถานการณ์ล่าสุดนะคะตอนนี้ค่ะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ค่ะ
2019 นะคะหรือว่าโควิด -19 ค่ะวันนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 20,515 รายค่ะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 20,267 รายผู้ติดเชื้อในเรือนจำนะคะ248 รายและยอดติดเชื้อรวมระลอกเมษายนนะคะ
ค่ะ
940,094 รายค่ะคุณผู้ชม
โอ
ซึ่งรวมย้อดติดเชื้อสะสมนะคะ 968,957 รายและเสียชีวิตเพิ่ม312
ค่ะ
รายค่ะมีเสียชีวิตสะสมนะคะ 8,285 รายและยังมีผู้ป่วยนะคะที่ป่วยเพิ่มหายป่วยเพิ่มนะคะ
ค่ะ
22,682 รายค่ะแล้วก็เป็นผู้ป่วยกำลังรักษาอยู่ 27,555 รายค่ะ
ตัวเลขเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมขาอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าก็เท่านี้แหละประมาณนี้แหละนะแต่จริงๆแล้วตัวเลขมันไม่ควรเพิ่มมากไปกว่านี้ผู้เสียชีวิตไม่ควรเสียชีวิตวันละเป็นหลักร้อยแบบนี้ด้วย
โอ้โห อือหือ ค่ะอืม ถูกต้องค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
เรามองว่า1เรื่องการบริหารการจัดการรวมไปถึงเรื่องของประชาชนแต่ละคน
อือหือ
ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมาตรการใดที่ออกมา นั่นค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้ใส่แมสปิดปากบางคนไม่ใส่ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างบางคนไม่เว้นเขาบอกว่าห้ามเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงบางคนก็ทำ
ใช่ อือฮึ อือฮึ
นี่แหละถึงต้องบอกว่ามองกันสองมุมมุมแรกคือการบริหารจัดการของทางภาครัฐ
ค่ะ
ส่วนที่สองคือตัวเราก็ต้องดูแลตัวเราเองเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะตัวเราเองก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะในการดูแลป้องกันนะคะหลายๆคนอย่างพี่เล็กซี่พูดเลยอย่างช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะมีแอบจัดงานจัดปาร์ตี้คือเราจะบอกว่าเราเข้าใจนะตอนนี้มันเนิ่นนานมาแล้วเนอะเราก็อยากมีงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงนี้โรคโควิด
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
-19 ก็ยังไม่ได้จากเราไปไหนเราก็ต้องระมัดระวังตัวเราเองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะจริงๆแล้วการฉีดยา
ค่ะ ใช่ อืม
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ฉีดวัคซีนนะคะ
ฉีดวัคซีนอะไรในเมื่อวัคซีนมันไม่มาเนี่ยในเมื่อมันมีการเลื่อนออกไปเยอะขนาดเนี้ย
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
คุณจะบอกว่าการฉีดวัคซีน มันควรเป็นทางออกเหรอแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือคิวมันเลื่อนอะแล้วคุณจะไปหาวัคซีนจากไหนคะ
ก็ ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนนะคะใครที่มีโอกาสฉีดเนี่ยคืออย่างก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนกลัวการฉีดวัคซีนนะหนีด้วยเคยมีข่าวแบบว่าคนหนีการฉีดวัคซีนค่ะแต่จริงๆแล้วคือตอนนี้เนี่ยด้วยประเทศไทยเราเองอย่างหนึ่งต้องยอมรับนะด้วยประสิทธิภาพของวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้มันมีเท่าที่มี
ค่ะ อ่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะจากหนักเป็นเบาก็ฉีดก่อนแต่เชื่อว่าในอนาคต
อืม ค่ะ
หวังว่าแล้วกันเราจะมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าสำหรับไวรัสโควิด -19 นะคะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะเขาก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะวัคซีนบางทีมันตามไม่ทันแต่ประเทศไทยของเราก็
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะอย่างที่เราทราบกัน
แล้วประเทศไทยเราตามเขาทันเหรอคะคุณผู้ชมคะในเมื่อประเทศอื่นๆเนี่ยวัคซีนเขาเพิ่มประสิทธิภาพไป
ตอนนี้ ใช่ ค่ะ อืม
วัคซีนบางตัวค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกแบบนี้เลยว่าต่างประเทศเนี่ยนำเข้าวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาเยอะมากๆสิ่งที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะเราต้องดูแลตัวเองนะรวมไปถึงตามหาวัคซีนกูอยู่ไหนให้ได้เพราะว่าวัคซีนเหล่านี้ค่ะเราจะต้องฉีดรวมไปถึงให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ฉีดรวมไปถึงด่านหน้าและด่านหลังควรได้ฉีดด่านหน้าหมายความว่าบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าพวกคนที่ทำงานเกี่ยวกับในส่วนของการดูแลผู้ป่วยโควิด
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ อันนี้สำคัญ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด่านหลังคือพระนะพระภิกษุหรือว่าเหล่ามคทายกหรือว่าสัปเหร่อหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาที่คนที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม
-19 เนี่ยถึงวาระสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้รับการฌาปนกิจหรือได้รับการเผาแบบนี้คือด่านหลังควรจะฉีดให้เขาและเอาไฟเซอร์เนี่ยไปฉีดให้เขาด้วย
ค่ะ อือหือ ค่ะ ถูกอืม ใช่
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพูดถึงแต่บุคลากรด่านหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆบุคลากรด่านหลังนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆทุกคนแหละค่ะควรจะได้รับวัคซีนที่เหมาะสมและถูกต้องเนาะเป็นการที่ป้องกันด้วยนะคะอ่ะเหมือนข่าวนี้นะคะจริงๆเนี่ยวัคซีนเราตอนนี้เท่าที่เราทราบกันควรจะฉีด2เข็ม
อื ม ใช่ ค่ะ อืม
แต่เป็น 2 เข็มที่มีระยะห่างกัน ไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกาโมเดอร์นาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แต่ข่าวนี้นะคะสำหรับคุณยายวัย 70 ค่ะ หลงในสนามฉีดวัคซีนโควิด
อืม
คุณยายเลยเจอฉีด
ค่ะ
2 เข็มรวดนะคะทั้งแขนซ้ายและแขนขวาค่ะ
อุ้ยคุณยาย ค่ะ
คือเอาจริงๆไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะสำหรับคุณยายวัย
ค่ะ
70 ปีค่ะพลัดหลงกับลูกในสนามฉีดวัคซีนโควิดนะคะสรุปได้ฉีดแอสตราเซเนกาทีเดียว 2 เข็มนะคะแขนทั้งสองข้างนะคะพบก่อนหน้านี้ฉีดซีโนแวคมาก่อนด้วย
อืม ค่ะ
นะคะเหตุเกิดจากที่ลูกชายค่ะก็พาครอบครัว 3 คนนะคะมีคุณพ่อคุณแม่คุณอาค่ะไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 แล้วเกิดพลัดหลงกันนะคะแล้วก็มาเจอคุณแม่อีกทีค่ะวัย
อืม
70 ปีนะคะคุณแม่เดินยิ้มมาเลยบอกว่าดีใจบอกว่าแม่ได้ต้อง
ค่ะ
2 เข็มนะคะวันนี้
อุ้ย
เป็นแอสตราเซเนูกาทั้งแขนซ้ายและแขนขวาค่ะลูกชายก็ตกใจนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าลูกชายนี่ก็มีความน่ารักนิดนึงนะคะบอกว่าไม่ติดใจค่ะแค่อยากฝากบอกคุณหมอว่าถ้าวัคซีนหายไป1โดสเนี่ยอยู่กับคุณแม่นะคะแล้วอยากให้คุณหมอก็คือเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะคะด้วยคุณยายคือก็ท่านอาจจะ
เอ็นด ค่ะ โอ้ย เอ็นดู อืม ค่ะอายุเยอะ
อายุเยอะแล้วก็
นะ
เห็นว่าให้ฉีดก็ฉีดเพิ่มไป
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ไม่ทราบว่ายังไงแต่ถ้าเรามองในมุมของบุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะเป็นห่วงเห็นคุณยายเดินเอ๊ะยังไงคุณยายฉีดหรือยังหรือยังไม่ได้ฉีดมาฉีดค่ะคุณยายก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยคุณยายฉีดแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออเอ็นดูจังเลยอะแต่เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้ชมค่ะเพราะว่าคุณยายเนี่ยอาจจะเป็นคนแรกของโลกก็ได้นะกินเนสบุ๊กเนี่ยต้องลงไว้เลยนะว่าคุณยายเนี่ยได้ฉีดวัคซีนโควิด-19
ค่ะ ถูกต้อง อือหือ ค่ะ
2 เข็มด้วยกัน
สองเข็มในเวลาเดียวกันแขนซ้ายและแขนขวา
ใช่แต่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเราจะโกรธมากๆเพราะว่าเฮ้ยแบบนี้ได้หรอแล้วการฉีดวัคซีนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเราไปเก็บ
อืม ค่ะ อือหือ
RC อ่ะฉีดเลยค่ะฉีดเลยค่ะวันนี้ฉันได้7 เข็มวันนี้ฉันได้6เข็มขึ้นมาแบบนี้นะคือต้องบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะการฉีดวัคซีนต้องดูเรื่องของยี่ห้อการฉีดวัคซีนต้องดูในรายละเอียดว่า
ถูก มัน ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
เราเนี่ยเหมาะกับวัคซีนตัวใด
อือหือ
วัคซีนคือการเลือกเราต้องเลือกให้ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราไม่สะดวกฉีดในยี่ห้อนี้ปฏิเสธไปเลย
ค่ะ
บอกเขาเลยว่าฉันไม่ฉีดยี่ห้อนี้
อือหือ
ฉันจะฉีดอีกยี่ห้อนี้ไม่เป็นไรชะลอได้ในเมื่อฉันไม่ชอบยี่ห้อนี้บอกเขาไปตรงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
รวมไปถึงถ้าเป็นคุณยายหรือคนที่พาคุณพ่อคุณแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ยนะไปในสถานที่ที่ฉีดวัคซีนควรจูงมือกันไว้
อืม
อย่าให้พลัดหลงนี่ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะการที่พาผู้ใหญ่ไปต้องจูงมือเขาหรือถ้าสมมุติว่าพลัดหลงกันจริงๆเนี่ยเขียนชื่อ
ค่ะ อือหือ อ่ะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ไว้
ค่ะ
และคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะก็ควรที่จะบอกว่า แขนนี้ฉีดมาแล้ว
ค่ะ
ฉีดแล้วแขนนี้ไม่ต้องฉีด
ฉีดแล้ว เพราะฉีดมาแล้วนะคะเพราะว่าเนี่ยอย่างคือต้องบอกว่าในเคสนี้คือโชคดีที่คุณยายไม่ได้มีอาการข้างเคียงหรือว่าเป็นอันตรายใดๆนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าวัคซีนดีก็จริงค่ะแต่ถ้ามันโอเวอร์โดสหรือมากเกินไปมันมีผลกระทบต่อร่างกายแน่นอนคืออืย่างถ้ายังวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยบางทีการได้รับยาหรือว่าวัคซีนในปริมาณที่มากอาจจะมีผลข้างเคียงแล้วนี่คนมีอายุดีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีหลายๆข่าวที่หลายๆท่านเนาะฉีดวัคซีนไปมีอาการลิ่มเลือดหัวใจอุดตันมีผลก่ระทบกับร่างกายแล้วนี่คุณยาย2เข็ม2โดสในครั้งเดียวค่ะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อ ม ใช่ จริง ค่ะ อืม ใช ค่ะ จริง ต้องดูผลข้างเคียงย้อนหลังด้วยนะคุณผู้ชมค่ะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาการของคุณยายเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการติดตามอาการของคุณยายด้วยว่าร่างกายของคุณยายเนี่ยรับวัคซีนแล้วมีผลกระทบหรือว่าเป็นอะไรไหม
อือหือ ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นห่วงคุณยายด้วยใจจริงค่ะแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครั้งต่อไปอย่าฉีดให้กับ
อืม
คุณยายหรือผู้สูงอายุ2เข็มเจ้าหน้าที่ถามก่อนรวมไปถึงคุณยายค่ะหรือว่าญาติของคุณยายเนี่ยต้องบอกเขานะว่าไม่เอาแล้วเข็มเดียวพอแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ คือเราเข้าใจบุคลากรทางการแพทย์นะคือก็หวังดีแหละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะ คือลูกชายของคุณยายค่ะ ก็ได้เฝ้าดูอาการของคุณยายจนถึงวันที่
อืม
17 นะคะก็พบว่ายังแข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณหมอเองก็มีการสอบถามเป็นระยะระยะ เพราะเชื่อว่ากรณีนี้นะคะ เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่มีการฉีด
อืม
2 โดสนะคะ 2 เข็มในครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณยายเองค่ะ
อืม ค่ะ
น่าเอ็นดูพี่เล็กซี่ค่ะ คุณยายบอกว่าตอนแรกคุณยายคิดว่านะคะคุณหมอฉีดวัคซีนมาให้เนี่ย2 เข็มนึกว่าคุณหมอแบบเรียกให้ฉีดก็ฉีดแหละคนมีอายุคงไม่เป็นอะไร
อ่า ค่ะ อืม
แต่พอแกทราบว่าจริงๆเราไม่ควรฉีด2เข็มเนี่ยแกก็ตกใจ
ค่ะ นั่นไง
นะอืม
นี่คือกรณีศึกษาอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ดูข่าวนี้นะก็ไปสอดส่องคนในครอบครัวเราด้วยว่าเวลาที่ถึงคิวไปฉีดวัคซีนแล้วเขาไปยังไงเขาเดินทางยังไง
ค่ะ อือหือ ค่ะ อย่าปล่อยให้ไปคนเดียวเด็ดขาดเลยนะคะคืออย่างน้อยต้องมีบุตรหลานนะคะครอบครัวดูแลด้วยเพราะบางทีผู้สูงอายุท่านก็อาจจะไม่ได้มีความเข้าใจมากนะคะว่าต้องฉีดแค่ไหนยังไงแบบนี้ค่ะ
ใช่ จริง ค่ะ อืม ค่ะ นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรามาอัปเดตกัน
อ่ะ คือ คุณยายโชคดีละกันในเคสนี้นะที่ปลอดภัยดีนะคะ
ค่ะ อ่ะ ก็ยังดีนะคะเห็นบอกว่ามีข่าวต่อไปด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปเราก็ยังอยู่ในเรื่องของโควิดนะคะคืออย่างถ้าเราตามข่าวกันมาเรื่อยๆเนี่ยโควิดจริงๆมันก็มีหลายเรื่องให้เราได้แบบมามองย้อนกันพอสมควรเลยอย่างในกรณีนี้นะคะเด็กชายวัย7ขวบเองค่ะสุดแกร่งเลยนะคะรอดติดโควิดค่ะแต่ว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวนะคะหลังครอบครัว8คนด้วยกันค่ะติดโควิดไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ อื
สำหรับน้องบาสค่ะเด็กชาย 7 ขวบนะคะคนนี้ค่ะรอดติดเชื้อโควิดนะคะแต่ว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวทั้ง8คนนะคะก็ติดโควิดไปนะคะซึ่งจากกรณีนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะก็ได้เดินทางไปที่บ้านหลังนึงค่ะแถวจังหวัดนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดจะบอกว่าใกล้บ้านด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วพื้นที่สีแดงด้วยนะ
ใช่นะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นพื้นที่สีแดงด้วยค่ะครอบครัวนี้นะคะเขามีกันทั้งหมด9คนค่ะแต่ว่า8คนก็ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ไปแล้วนะคะมีเพียงเด็กชายคนนี้ค่ะน้องบาส7ขวบเท่านั้นนะคะที่ไม่ติดเชื้อค่ะก็ทางครอบครัวนะคะคุณยายก็ได้วอนหน่วยงานค่ะช่วยเหลือนะคะนำตัวไปรักษาให้ด้วยเพราะว่าเกรงว่าน้องบาสคนนี้ค่ะจะติดเชื้อเป็นคนสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
แต่ต่อมาค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะ RSPSU รวมใจค่ะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมน้องบาสนะคะแล้วก็ตรวจโควิดให้น้องบาสค่ะปรากฏว่าน้องบาสไม่ติดเชื้อนะคะซึ่งน้องบาสน่ารักมากต้องบอกว่าเป็นเด็ก7
ค่ะ
ขวบที่ฉลาดแล้วก็ฉะฉานมากนะคะน้องบาสก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วบอกว่าอยู่คนเดียวได้นะคะโดยมีเพื่อนบ้านบอกว่าจะช่วยดูแลน้องให้
อืม ค่ะ ต้องถามเคล็ดลับนะในการดูแลตัวเองของน้องบาสเนี่ยน้องบาสดูแลตัวเองอย่างไรบ้างในเมื่อคนในครอบครัวเนี่ยติดเนาะแต่ว่าการที่มีสติรวมไปถึงเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้เรื่องของวิธีการป้องกันได้อย่างไรอันเนี้ยต้องถอดกรณีศึกษาของน้องบาสมาใช
ค่ะ อือฮึ ค่ะ น่าสนใจนะคะน่าสน่ใจมาก
นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะคุณผู้ชมลองไปถามดูว่าน้องบาสดูแลตัวเองอย่างไร
อือฮึ
คนในครอบครัวมีมาตรการอย่างไรที่ดูแลน้องบาสให้รอดปลอดภัยจากโควิด
ค่ะ
-19 และเราเชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
ประเทศของเราหรือจังหวัดของเราเนี่ยอาจจะรอดจากโควิด
ค่ะ
-19 ก็เป็นได้
ใช่ค่ะเพราะว่าถึงนาทีนี้ตอนนี้นะคะเราต้องช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ในการดูแลรักษาตัวเองนะคะรักษาระยะห่างแล้วก็ถ้าใครแบบว่ามีวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยเราควรจะต้องแบบมาแชร์ข้อมูลกัน
ใช่
นะคะนอกจากการที่แน่นอนเรื่องของวัคซีนแล้วนะคะการดูแลตัวเองส่วนตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมขาทางนี้ถนัดมากเลยสำหรับข่าวนี้คุณผู้ชมขาการจัดปาร์ตี้ในช่วงเวลาแบบนี้จัดได้ยังไงไม่ควรจัดปาร์ตี้โดยเฉพาะไอ้ปาร์ตี้รวมตัวกันมั่วสุมแบบนี้นะ
อือฮึ ค่ะ นี่ ค่ะ อืม
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชมขาลงพื้นที่เขาบอกว่ามีการแจ้งว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ อือฮึ
28 คนคุณผู้ชมรวมตัวกันอะไรเยอะขนาดนี้นะที่สน.สุทธิสารค่ะเขาบอกว่าทำการจับกลุ่ม
โอ้โฮ ค่ะ อือฮึ
กลุ่มวัยรุ่น
อือฮึ
มั่วสุมการเช่ารีสอร์ทแห่งหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นค่ะในลักษณะในการจัดปาร์ตี้แบบนี้ Happy Birthday Party การจัดปาร์ตี้ค่ะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งซอยอินธรรมระ
อืม
47 ซึ่งอยู่ในเขตเนี่ยนะเขตและแขวงเนี่ยก็คือดินแดงนั่นเองค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบค่ะผู้ต้องหากับพวกจำนวน 28 คนเยอะมากนะ 28 คนกำลังนั่งมั่วสุมกันภายในห้องหมายเลข
ค่ะ
39 ตำรวจจึงแสดงตัวขอตรวจค้นก่อนหลังจากนี้นะเขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆ
อืม
แต่พบอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมพบการแพ
ค่ะ อ
ร่โคืวิด
ม
-19 นี่แหละค่ะน่ากลัวที่สุด
อือหือ จริงค่ะ
ผู้ที่ร่วมงานปาร์ตี้เขาบอกว่าเขารับสารภาพนะเป็นคนเปิดห้องพักดังกล่าวค่ะเพื่อจัดงานวันเกิดจัดงานปาร์ตี้ย้อนหลังให้กับ2คนเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งเขารับสารภาพว่าจัดจริงๆเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวค่ะในข้อหาฟังดีๆนะคุณผู้ชมฝ่าฝืนข้อกำหนดการออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ชุมนุมการทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า
ค่ะ อืม
5 คนแน่นอนค่ะมันเกิน 5 คนนี่มันต้อง 28 คนนะ
28 คนค่ะ
จับไปแล้วก็ต้องจับตรวจด้วย
อืม ค่ะ
ตรวจโควิด -19 ด้วยทั้ง 28 คนเนี่ยเชื่อแน่ว่าเสี่ยงมาก
อืม มากด้วยนะคะจริงๆจัดปาร์ตี้ตอนนี้นะเรามีทางเลือกออนไลน์นะพี่ซี่
ใช่ ค่ะ ใช่
ทางซูมก็ได้นะ
เออเลิศ
เนาะจริงไหมแบบเราทานข้าวที่บ้านไงแล้วเปิดซูมอ้อกับเพื่อน
เออเลิศ เต้นอย่างเงี้ยเหรอ ก็เต้นอ่ะเธอ
อ๋อ
Happy Birthday ปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็น new normal ไงพี่
มันไม่ได้ feel ไง
<laughs> ก็นี่ไงคะพอไม่ได้ feel ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละค่ะตำรวจก็จะบุกจับแบบนี้แหละ
ค่ะ จริง ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมคะเราก็อยากให้โควิดเนี่ยมันหมดไปสักทีนึงถ้ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยยังจัดปาร์ตี้แอบจัดหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อการรวมตัวกันเนี่ยก็ระมัดระวังกันนิดนึงรวมไปถึงค่ะกฎหมายเขาบอกอยู่แล้วว่าการรวมตัวกันเกิน5คนเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งก็ผิดกฎหมายกันไปตามนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจจับกันไปค่ะ
นะ ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ อืม